สวัสดีครับ พบกับเช้านะครับ วันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ แบ่งปันกันองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่นะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงสวยนะครับ มีความแตกลายงาตามผิวผ้าสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์นี้มีหน้ามีตามีปากจมูกชัดเจนนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่สิบนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้ก็พระสมเด็จนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ จะมีลงรักทองนิดๆนะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับ มีลงรักทองสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ เป็นพาเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับเนื้อหาชัดเจนพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยบิ่นนะครับ ใครเป็นนักนักสะสมนะครับแบ่งปันกันองค์ละสองร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ด้านหลังก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับสนใจองค์ไหนติดตามหมายเลขได้เลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ